สวัสดีครับ วันนี้ช่างกวางอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นวัดสวายสอครับ จะมาทำเป็นกุฏิครับ กุฏิหลังใหญ่คล้ายๆศาลาเลยครับ ประมาณ 400 ตารางเมตรได้นะ 400 ตารางเมตรชั้นบนชั้นล่างนะครับ ก็จะมีบันไดขึ้น 2 ทางนะครับแล้วก็จะเป็น 2 ชั้นนะครับ ตอนนี้กำลังเทดินอยู่ครับ footing เมตร50คูณเมตร50ครับ ใหญ่กำลังนี่ทั้งหมด 34 ต้น เสา 34 ต้นครับผมลองเข้าไปดูช่างครับผมเข้ามาดูช่างทำงานกำเทดินครับ ตรงนี้ก็ช่างโรด ดูแลทีมงานช่างหน่อยช่างโรดช่างทหาร ช่างไนท์นี่ครับนี่ช่างโรดควบคุมดูแลอยู่ครับ มาดูการทำงานตรงนี้กำลังเทดินเลยครับไล่เทดินเลยไล่เทดินเลยครับ เราก็จะมีทีมผู้หญิงฝั่งนู้นครับคอยมัดเหล็กครับผมคอยมัดเหล็กอยู่ตอนนี้ น่าจะทันเสร็จทันขึ้นเสาร์วันที่ 17 นี่ครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์นี่นะครับ ผมเดี๋ยวค่อย พบกันว่ากุฏิหลังนี้จะเป็นยังไงออกมาสวยงามขนาดไหน ก็ค่อยติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ